สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน
ผู้ใดฉันอุ้มลูกน้อย
สบายดียามเช้าพี่น้อง สบายดีเฒ่าแม่ สบายดีป้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กำลังอันล้างเห็ด
ล้างเห็ด
บ่าวโอไลเอามา แล้วก็บ่าวจันดาเอามาแต่บ้านนาโมงน้อยแน่ แล้วก็ล้าง กำลังสิล้าง
บ่มีผู้หา
ได้เห็ดมาแต่นาน้องมอสแน่พี่น้อง น้องมอสก็แบ่งให้บักหลายๆ หนึ่ง
ใหญ่นะ มีแต่ดอกใหญ่
เออ
ตีนยาว
เออ มันตีนยาวแล้วเห็ดกลาง
เห็ดกลางบ่
และอันนี้
เห็ดกลาง
บ่แม่นเห็ดชาติใหญ่เลย
บ่าวบัวไลเอามาให้แน่พี่น้อง แล้วก็เฮาน้องมอสเนาะ ได้มาให้ เพราะน้องมอสเพิ่นไปเยื้องเมื่อคืนนี่
กินนำลูกนำหลาน
ก็น้องเยี่ยมก็ไปหาแน่เนาะ ก็ได้มานำกันนั่นแหละ เพิ่นก็แบ่งให้อาวให้อามาแกง เฒ่าแม่กับป้าเพิ่นพากันล้างตอนนี้
ถามเขาเฒ่าตะวันเพิ่นก็
ปาดที่เจ้าพี่น้องพุ่น
เขาหลายคน เขาบอกวันนะ ได้ส่ำหนึ่งก็บ่พอกินเนาะมันหลาย
บ่แล้ว
โอ้ย คนหลาย
บ่ฮอดกูก็ย่าว่าคะแนนกูได้กิน
เดี๋ยวสิล้างแกงก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิล้างซอยเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเนาะ
ขึ้นเอามีดมาขูด
เออ เพิ่นแนะนำมาว่าให้ต้มอัน เขาใส่กระแช่น้ำเกลือ
เออ
จะเอาเห็ดลง
นี่แหละ
ออกไวบ่
เออ เอาเกลือจะขึ้นไปแล้วเอา ขึ้นเอามีดแล้วเอาเกลือมาโรยใส่ตัวนี้ มันจะบ่หัด
บางคนก็คอมเมนต์บอกว่าต้มน้ำร้อนซะก่อนว่าซั่น
โอ้ย เขาเจ้าแห้ง
ต้มน้ำร้อนจะเอาเห็ดลง ก็จังล้างง่ายว่าซั่น เอ้า เห็ดสิบ่ยุบก่อนบ่พี่น้อง
เห็ดยุบมันก็ล้างยากแล้ว
<laughs>
ก็คือเฮาเฮ็ดนั่นนี่แหละ
เนาะ แช่น้ำเกลือนี่
แช่น้ำเกลือ
แช่น้ำเกลือแล้วมันออก มันบ่หัด
เดี๋ยวเฮาสิล้างซอยเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ ดอกใหญ่เฒ่าแม่เพิ่นสิผ่าพี่น้องเอ้ย
ผ่าได้เว้ย ดอกใหญ่
ใหญ่โพดเนาะ เอาแบบพอดีคำ พอดีคำเพิ่นว่า
พอดีคำโลด
ล้างเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
อันนั้นเห็ดส้มแต่สิแซ่บ
ได้ลูกไผ่เอาส้มมันมาให้อยู่ เห็นอยู่บ่
เห็ดบ่นะ เออ กูว่าส้มอีหยังมันเด้วะ
ส้มเห็ดนั่นแหละ
ตั้งแต่ไข่เบิ่ง
ดอกจุ่มเนาะ
จุ่ม
โอ้ย แต่สะออนพี่น้องเอ้ย ยังแกงบ่เบิดได้พี่น้องเนี่ย ยังอีกอยู่ แกงพูดหนึ่งก่อนเนี่ย โอ้ ท่อน ได้สองท่อนดอกเดียว โขยยาวเลยเนาะ เห็ดปวกน้ำแกงบ่แม่น เห็ดปวกหยังเนี่ย
จัก จังว่าดอกบางอยู่เนาะ
ดอกบาง โขยยาว
แม่นอยู่ ปวก
บ่ทันได้ใส่น้ำบ่แม่
บ่ได้ใส่จักดีเลย
ย่านน้ำหลาย แต่แม่ว่าย่านน้ำเห็ดออกเนาะ เลยบ่ทันได้ใส่เพิ่นว่า
ใส่จักหน่อยบ่
อ่ะ ใส่จักหน่อยแม่
สิบ่เผ็ดบ่เนาะ
บ่เผ็ดดอก พริกอันนี้บ่ค่อยเผ็ดดอก ตำพริกพี่น้อง ตำพริกใส่ คันบักพริกอันเขียวๆ นี่ยะ บักพริกอันนี้บ่สุกเผ็ด เขาเจ้าใส่อัน ใส่ตำบักหุ่ง ใส่หลายจั่งเผ็ด ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ค่อยเผ็ดปานใด
ใส่แจ่ว
ตำพริกลงก่อนพี่น้อง
พริกอันนี้ใส่หลายก็บ่เผ็ด
บ่ค่อยอยากเผ็ดดอก เติมน้ำน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย น้ำยังอยากหลาย เอาแม่สิลวกปลาแดกใส่บัดนี้ ปาดโธ่ ควันกุ้มควันกอง หายทวนๆ อ้าว ปลาแดกลงพุ้น ของดีมีคุณภาพพี่น้อง ต้องมีหนอนเนาะ ถือว่าผ่าน อย. ถ้าบ่มีหนอนถือว่าปลาแดกไหนั่นบ่ผ่าน อย. พี่น้อง
ตูน ผักนางตู่
ผักนางตู่ลงไปพี่น้องมาเนี่ย
แล้วก็ผักอัน
สะไล
สะไล
ปาดเทโทพี่น้องเอ้ย สะไลกับผักนางตู่เนาะ ลงไป เสียบขมๆ จักหน่อยเนาะ เป็นว่าใส่แล้ว แป้งนัวจักหน่อย
แป้งนัว
นัวลง เกลือได้ใส่แล้วหรือใส่ปลาแดกอย่างเดียว
ใส่ปลาแดกซิมเบิ่ง
กระจางอย่างเติม
จางจั่งเติม
ตักพี่น้อง ตักบัดนี้ ปาดติโต แซ่บมุดจอ ทะลุทะลวงจอแน่นอนพี่น้องเอ้ย ปาดติโตพี่น้อง พุ้น สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง มุดจอมากินนำกัน เอ้า แมงวันเขียวก็สิกินก่อน มุดจอมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุผู้สุคนเด้อ แซ่บแซ่บเนาะ มื้อนี้แกงเห็ดปวก ใส่ผักนางตู่ ผักอันสะไลเนาะ สีขมๆ แหน่จักหน่อย แซ่บนัวนำกันพี่น้อง สุผู้สุคน มามามา มาเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินแกงเห็ด
สองคำเหรอ
กินแกงเห็ดนำหลาน
สบายดีพี่น้อง กินแกงเห็ดนำหลานชาย
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
กินข้าว
โอ้ย เขาเจ้า
มาแต่ดำนาลก
มามอดเอาให้ แล้วก็ไอ้ไล่ก็เอามาให้ กินลงกิน
กิน กิน
มาสู่อีป้าอีลุงกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แกงเห็ดเนาะ แบ่งสองถ้วย ตะกี้เฮาว่าชุมเจ้า
แบ่งไว้ชุมเจ้าสองเถา
<laughs> ย่านว่าชุมเจ้ากินข้าวแล้ว แล้วย่านลงนะ ก็เลยแบ่งไว้
กินขาว่ะ
เดี๋ยวกันนี่นะ กิน กิน
แบ่งสามถ้วย ถ้วยหนึ่งไว้ไปให้ป้าหง
แบ่งให้เขาไหมโห
แบ่งแล้ว ไอ้ไล่ก็เอามาให้
ไว้ให้เขามาเอาแล้วบอกให้เขามาเอากะ
เออ เฮาไปเฮาสิบอก
ตัวของน้องมอสเนี่ยยังบ่ได้แกงพี่น้องเอ้ย
ต้องน้องมอสด้วยกินตอนง่าย
ได้เห็ดเนาะ เห็ดปวกออก
แซ่บแน่นอน
มันน่ะคือหมู่เห็ดปวก
มามาพี่น้อง
แต่น้อยนี่มันน่ะ
คันพอได้จะพันก็เอาไว้แน่
แซ่บแซ่บแซ่บ จะหันบ่ มาเมื่อกี้ โถ่
เออ โอ้ย
เด้อพี่น้องมาเด้อ นัวๆ เห็ดปวกบ้านเฮา แซ่บๆ นัวๆ หอมๆ สดเด้อป้าเด้อ
แกงเห็ดปวก
สดโลด อย่ายอม
ปวกเด้อดอนเอ้ย
แกงเห็ดปวกนัวอยู่แล้ว
มันดอนหนูแดงเด้อ
แกงใส่
แกงเห็ดปวก
ผักสะไลแห้งแซ่บ มาเด้อพี่น้องทางเวียง ลูกสาว ลูกสาวหล่าสาวกลางเพิ่น ลูกสาวกกสาวกลางเพิ่น
แม่เรากินเห็ดปวกแล้ว
ทุกคนพี่น้องเอ้ย
ยาก
กินย้อนเบาอะไร
กินอันดำนาใหม่ๆ พอได้กินเห็ดปวกพี่น้อง
ขายเพิ่นก็โลนึง
ขายไป
ขายให้แก้ว
ขายอยู่นะ พอได้มันก็ไปหาแต่
เออ
แก้วน้อยจังหาร้อยหนึ่ง
คักเลย เอาเรื่องกับพ่อซื้อพ่อเร็ว
ทำซื้อแล้วก็ได้
เนาะ เหลือก็ 150 มันบานแน่นะ
เห็ดอันนี้มันแพง
บานแน่
150 ธรรมดา คักไปอยู่เนาะเว้ย เมื่อก่อนก็สิให้กินอยู่เห็ดปวกอัน แมงมิ้นซื้อมานำเขาเนาะ ซื้อมาแต่ทางอื่นมันบ่อยากแซ่บคือเห็ดปวกบ้านเฮาเลยเนาะ
คันไปหาก็มันพ้นโพดบ่ได้ดอก
บ่ได้ นุ่ง ก็ไปนุ่ง
ไปร้อนก็จะเอาบ่เห็นเลย
เข้าไปป่าเห็ดอ่ะ บ่เห็นหยัง
ถ้ามันโจมพอดีได้เหยียบ
นัวนัวนัว ไปเยื่องเมื่อคืนเนี่ยนะ บ่ได้จักดอก
บ่
ไปเยื่องก็ไม่ลอย มื้อเช้าพากันไปได้ดอกหนึ่ง
มื้อเที่ยงก็เก็บได้จักดอกวานเพิ่นสิให้เบิ่งนี่ไม่ได้เพิ่นล่ะ
เยื่องแค่ได้จัก
สองดอก
หอยปลาแดกลง เขาเจ้าเอาปันหมูดุด ดอกแปน
กินไปกินมาอยากจางจักหน่อยเนาะ
จักคือว่าพอดี
บ่
เขาอันหนูแดงก็ไปหามื้อน่ะ
เออ
มาเฮ็ด
เขาก็ได้บ่
จักว่าบ่ พร้อมเพิ่นแล้วก็ครับโอเคเพิ่นตามมาเนาะมาเฮ็ด
ไปหาอยู่ภูเขากล้วย
โอ้
เขาก็ไปทางดงทางโซ่นะ
บ่ใช่
ภูแล้วเนาะ
เขาที่เฮ็ดไปหา เขาก็มีป่าอยู่ดอกแค่นั้น
เออ
แถวอันทางออกไป
แต่ว่าย่านเนาะ
ทางออกไปอันบ้านเฮือนเขานี่
แต่ว่าย่าน คืออันบ่อนไหนแนวไหนแนวหนึ่งย่านยาเขา
เป็นป่าเป็นดงเป็นดอนอยู่แถวนั้น เฮ็ดก็ซ้ำจะออกเฮ้ย มันก็หา
เป็นดงเนาะ
เคยไป
เคยไป
เดินทาง ทางไปนาค่ะ
บ่มีทากมีหยังบ่
นี่
บ่มี
ทากหลาย
เบาน้อย มีได้
ผู้ชายนำมีแล้ว
ทางเป็นอัน
ทางปากเซนี่หลายแท้
ทากเอาไหม
ยามฝนนี่
ทางขึ้นบ้านเกิด
เป็นย่านเลี้ยง
บักซีว่ะ เจ้าคือไปปะ
บ่เคย
หาหน่อไม้
คนบ่ได้
หาย่านพระ เอ้า มันทากสิมีแล้วมันว่ะ
เขาจะทำสิกินคันเอาไม่ไล่ก็ได้
แม่นเขาสิเว้าสิ
ขี่รถไปหามันก็บ่ได้ไกลแถวป่าแถวอันทางขึ้นมันเกิด
เขาบ่ได้เชื่อเฮาได้
ไม่ไล่บ่ปะ
ไม่ได้ใช้ทางหรือ
ทางบ้านเกิดบ่
ทางขึ้นไปห้องสวนชายขึ้นไป
บ้านเกิดมันบ้านแม่ม่องบ่อยู่ ทางพุ่นนะ มาอยู่ที่ เดี๋ยวนี้เราบ่ได้อยู่ดอกนั่นอีเวียง
เอาผู้เดียวเนาะ
เขาผู้เดียวแล้ว เขาเที่ยวเข้าไปอันพุ่นลาว จี้เอาเงินเอาคำแล้ว
อยู่เมือง
ต้องเพื่อทำเพื่อเราผู้สาวถึงนะ
แซ่บเนาะ
บ้านนี้เอื้อน้องแล้วฮุบไปอยู่เมืองไทยแล้วก็ได้
แซ่บพี่น้องเอ้ย
แล้วบ่ได้ยินข่าวกันเลยเดี๋ยวนี้
เพราะมันสูงแม่นสิคักเนาะ
ถั่วกลาง
มันเป็นเรื่องบ่ มันไปหา
เป็นเรื่อง ว่าเอาอยู่ดอนฮอนี่
ทางง่ายบ่มีฝนคืนนี้ ทางนี้ผัดฝนตกพี่น้องเอ้ย
ทางหาผัดตะตะ ยังเติบไว้คืนนี้
โอ้
เพิ่งเติบเนาะ
ตกไปเยอะไปแล้ว เพิ่งเลยอะ ตะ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 
แล้วก็ลิ้นบาด
เออ
แล้วก็ลิ้นบาด
มันก็มีนั่นตะตะมา เพิ่งเติบแล้วก็ลิ้น
แม่นบ่
ปั๊บน้อย
ทางนั้นน่ะเพราะว่าล็อกบอกแป๊ก
มา ลูกมาเพราะว่าน้ำล้นให้
ลูกกะเขาติดมือพี่น้องเอ้ย
ว่าได้ใบขี้ดินปะเอ้ย ใบขี้ดินขี้ดอน ชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
ขี้ดินติดมือ
เนี่ย ตำบักถั่วอันว่ามันเหลือเจ้าบ่ทำลงมา
บ่ยาก
ยากวะ เออ
โลด ยังอยู่บ่
ไปดิ
ไปเลยลุง
ว่าเนาะ โอ้ ดี
ซองเจ้ากินแล้วบ่ๆ
ขอบใจหลาย
ตั้งสิตำบักถั่วก่อน อยากให้
กินเนาะ
น้ำก็ลงมาแล้วก็เป็นไง
เพิ่นบอกว่าไปซื้อข้าวไปกินให้
จักมันซื้อไปกิน ไก่มัน
ไก่มัน
มันว่าบ่ได้ว่าน้ำยายเป็น อันนี้ก็เป็นเดือนนะ เป็นว่า
เถิงแล้วมันเหรอ
เถิงแล้ว
เดือนหยังว่าหั่นก็นำลงไปเอาเงินนำลาไปเลี้ยงงัว
บ่ได้คบกันเพิ่นแล้ว
ยามัน มันอยากให้กินมันก็มาปาไว้ มันมาเช้า
แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
ว่าน้ำแตง
จนจะถ้วยเกลี้ยงเลย
ว่าคันอยากแล้ว เอาไปหาเอาเด้อว่าในสวนน่ะ
ขอบใจหลายๆ พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
บ่ลง
สบายดี
ลงไปก็เลี้ยวหาเจ้าก็บ่เห็นว่ะ